โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อน เห็ดขอนสวนน้ำผึ้งมีแต่ดอกงามๆนี่เสื้อละหังบ่อยู่เป็นหมู่ปานใดโอ้ยอันนี้ยังหาไหมงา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 มมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยมีแต่เห็ดขอนสวนมึงเนี่ยมึงเด้อมึงเด้อพี่มองหนึงมึงข่อยมาขวเจ้ามึงมึงดูป๊าดข่อยจะอ่อนมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยโอ้โอ้โอ้พี่น้องเอ๋ยมึงเนี่ยมึงมึงดูมึงบุงนี่มึงโอ้ยบ่ทันได้เบิดดิบ่ทันได้เบิดดิใช่ละโอ้ยเหยียบซะเนาะโอ้โอ้ยข่อยเอาเกียร์เดียวข่อยพอเลยพี่น้องเอ๋ยเจ้ามึงเจ้ามึงโอ้ยงามคักโอ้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 มึงเนี่ยมีแต่แนวเดียวดินี่นี่เอาเฟื่อนออกกันโอ้ยมึงดูมึงดู <laughs> โอ้โอ้ข่อยย่างกันโอ้ตายตายมึงเนี่ยมันบ่ทันเบิดก็สิว่างซั่นมึงมึงไปเบิดเลยพุ่นตัวหนึงป๊าดเอาอยู่ส่งเดียวโอ้โอ้พี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิตัดเดี๋ยวข่อยสิถ่ายโอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยมันกังหลายให้งามให้โอ้ยมึงเนี่ยเห็ดขอนโอ้ยมึงข่อยสิเหยียบไปเบิดแล้วมึงเนี่ยงามคักเอ้ยจังตัดขา งุยเอางุยเอาโลดโอ้ยจักสิเอาแนวไหนเนาะข่อยสิเอาจังใดล่ะฮะข่อยสิบ่จงมันไว้เลยล่ะนี่มึงเนี่ยเอ้ยสิมึงอยากคือเกียบแม่นบ่ทันถากนี่เกียบแม่นบ่ทันถากโอ้ยงามคักให้ข่อยก็เบิดคำสิเอางวยเอาโลดเอ้ยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยงามคักบ่เฮ้ยสะอ่อนมึงค่อยหาตัดกันนะตัดตัดตัดพี่งวยเอางวยเอาเลยจังตัดขา เที่ยเดียว กี่น้อยก็ย่ามันหลาย เอาแม่นไปโลด เอาไว้มันบ่ใหญ่เด้นี่ หางอันมันก็สิเป็นเสื้อลาไปเลย หางอันสิเป็นเสื้อลาไปเลย โอ้ย โอ้ย ทั้งหญ้าทั้งถาก กล่องก็จักอัน อันเดียวมึงเฮ็ดดิบ่ได้เดียวมึงกล่อง ดอกเท่าบ่เอาแม่นหยัง หากินแต่นุ่มๆต่อ โอ้ยสะอ่อน โอ้ยมาเก็บซอยข่อยนะผู้ใดก็เด้อเอ้ย อันนี้กอเดียวกอเดียวประมาณนั้น ครึ่งชั่วโมง เห็นไหม โอ้ย ลูกก็โอ้ยนางก็โอ้ยคุณวานบ่ หมุนหาเอา เว้ยข่อยก็มาพอดอกพอดีคักหายมึงเนี่ย เอ้ย พี่น้องเอ้ย เนี่ย มาพอดอกพอดีพอดีค่ะ เอา เงาเดียว บัดที่นี่ประมาณแปดเงา พุ่นเห็นบ่ พุ่นน่ะ <laughs> นี่คงก่อยสิตัดขากันเด้อ มันซ่อนน้ำพี่น้อง นี่นะหวยออก มันอยากเกิดค่ะ มันเสื่อนเสื่อน โอ้ย บ่เอาข่อยก็เสียดาย ไง เอาออกยาก นี่ งามๆเสร็จแล้วแม่ งามๆเสร็จแล้วดิ เอาแม่นบดจุกเหงาโลด งาม ขาอุ้งเนี่ยขาอุบอวบซะละไหมโอ้ย อันนี้น้อยๆนี่นี่ บ่ทันได้เครื่องอยู่ข่อย เห็ดขอน เห็ดอหย่างเขาเอิ้นเห็ดขอนสวนน้ำผึ้ง โอ้ย เขาไปเอามีดมาตัดขาปลอมเกิน จังเหลียว เก็บไปตัดขาไปเนาะ แหน่แต่อ่อนซ่อนเถอะพวกกันโอ้ย ปวดขามึง สั้นศพหลบอยู่ มึงเนี่ย วิข่อยเมียพี่น้องเอ้ย ข่อยเมีย ยังตัดขา งามๆเลย มันเป็น อัน งามค่ะคืออย่างดิ โอ้ยมึงขามันมึงขามัน เก็บเอาเบิด พอพอแล้ว งวยเอาเฮ้ยมึงเนี่ย งามครับบ่เอ้ยเขาจะอ่อนโอ้ย น้องเอ้ยตัดขาอยู่เฮียนติวะ ค่ำเลยเด้โอ้ยมึงเนี่ยข่อยยุ่มเอายุ่มเอา นี่เห็นบ่มันคันคันบ่เก็บมันสิเป็นเสียล่างสิ มันสิเป็นเสียล่างมันสิตายไปเลย อื้อ น้อยๆก็เอา แล้วก็เป็นเสียล่าตายไปบ่ได้กิน โอ้ยจุ่มนี่มาเอียดพ่อกูเอ้ย โอ้ยพอดีพอดีโอ้ย กำลังน่ารับประทาน มึงเนี่ยแต่ละกล่องแต่ละกล่องมึงจะว่า เออ งามบ่ งามบ่ จะว่า ถอนเอารถ ยังไปตัดขาเนาะ มันสิเมียตัดขาเฮียนบ่จัก คำเหรอ มันอยากเกิด คันบ่เอามันเป็นอัน มันก็สิเน่าไปเด้ มันสิเป็นเชื้อราไหม มันก็สิเป็นเชื้อราอันขาวๆไป หาลังหาลางหม้องก็ใหญ่อยู่ หาลางหม้องก็บาน หาลางอันก็สิเป็นเชื้อราไปเลย นี่ งามคักบ่ เอาอยู่เกาะขาม อืมนี่มันจะว่า เอ้ยดอกอวบๆคันได้รุ่นนี้เนาะ ท่านสบรบรุ่นนี้บ่ต้องมีอันกีน้อยๆแน่ๆเนาะ สิสอน พุ่นกีน้อยๆมัน อยากเกิดหลายพี่ จุ่มนี่ติจุ่มนี่มื้ออื่นจังมาเอา ให้มันใหญ่ก่อน คุณเฮ็ดอันซุแนวเฮ็ดนาแลกันเป็นตัวเป็นตัวอยู่ มึงสิตัดขาแล้วติ พี่ อันนี้ก็สิ เอาไปกันดอก มันงามๆอยู่ อยากเอา มา ขามยาว ดอกอวบๆดิแซ่บ แกงกับอัน เฮ็ดอันนั้นก็แซ่บเด้อ เอาเฮ็ดใส่อัน สุกี้ตัวพุ่นน่ะ เอากูก็ได้ดกแล้วกูก็ถอนแม่นโลด ว่าสิเอาไว้ เป็นแผงออกเลยมึง งามแฮง จังมาเล็มเอาซุมใดกีมันยัง <laughs> นี่ได้กินแต่ดอกเฒ่าๆเลยเถอะ ดอกนุ่มๆก็ให้กินนะ นี่ข้อยสิตัดขา ข้อยก็เมียแล้วล่ะ มึงนี่ มึงนี่ วิเมื่อยเก็บก็เป็นที่นี่ หลาย เดี๋ยวเกิดมันอยู่บ้านเฮามึงเด้เนาะ ดับแนวดอก ปีหน้าบ่ออกอีก แต่อันนี้ก็สิดับแนวอยู่ดิ <laughs> ข่อยมากิ้วมากินนี่ เรียกเอาแต่อันแย้นอยู่ดอกเห็นว่านั่น กี่น้อยจังมาซ้ำมันโอ้ย จังสิ อัน ไปลวกลงมันก็บ่หลายเด้ อืม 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 มึงมึงข่อยถอนออกถอนรากถอนโคนออกเลย นี่ มันก็หลายแห้งเนาะจะเสียว่างได้ล่ะ เฮ็ดจั่งใดจะเก็บเบิด อืม อ่อนๆอ่อนๆไหมอ่อนๆอัน มันให้เกิด อืมอืม แผงเลย ยกเอาแม่นแผงสิล่ะ พี่ ปุ่น จังนั้นพ่อใหญ่ก็โทรนำข่อย โอ้ยข่อยเมื่อยเก็บ ปุ่นแม่ตัวนึงแม่นี่แม่อันนี้ก็ย่างแม่ เอ้า ใหญ่ก็เป็น เอวข่อยหักแล้ว เก็บเอากันขัน ได้มาแล้ว เนาะ จงแม่นเลยหรอก หามอื่นบ่ได้มาหาเพิ่นพาไปทางอื่น ไปสิเสียใจและเสียดาย ดอกกำลังพอดีกินครับโอ้ย งวยเอาลวด งามบ่ งวยเอา เห็ดสุแนวหอดบ่เหลียวมึงวะ ไปทางพี่เฮา มา เก็บได้มาเดี๋ยวเก็บเอาลวด เก็บเอาตัวดอกใหญ่มันตัว กีน้อยๆมันมึงเนาะ นั่นกีน้อยๆ เออกีน้อยๆก็หลาย เห็นบ่มันสิเป็นเชื้อราไปจั่งซั้นถ้าบ่เอา เสียงคนปั่นจักรยาน มึงเนี่ยอันนี้ไหมมึงเนี่ย โอ้ย โอ้ยมึงค่อยๆส่วนออกกันเด้อ มึงเนี่ย อื้อหือ อันนี้เอาไว้กัน เอาไว้เอาไว้มื้ออื่นจังมาเอา